คุณจนรักมันท่วมเจอคุณดอกไม้เป็นตันส่งมาทักทายคุณ หวังว่าคุณจะถูกใจ รักแท้จะเก็บไว้ได้นานมีอาการคงมันแต่ปิดบังไว้ได้ไม่กี่วัน ใจก็สั่งให้มาหา มาบอกว่าผมใจแตก เก็บรักคุณจนรักมันท่วมใจ จึงต้องบอกปิดไม่ได้ไงตั้งมากมายเกินจะเก็บไว้ ก็เพราะผมใจแตก เก็บรักคุณจนแทบจะบ้าตายไม่ได้หลอก บอกจากหัวใจช่วยกันหน่อย รักตอบได้ไหม
ขอเต้นด้วยคนนะครับ
คุณจะบ้าเหรอคุณลงไปตรงนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
ว่านะเราอะ มาเต้นด้วยกันเลยดีกว่านะ
จะบ้าเหรอคุณ ปล่อยอย่างนี้นะ
นี่คุณ ยิ้มหน่อยสิไม่เห็นยังไงครับว่าคนนะเขากำลังมองคุณอยู่ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 หนึ่งสอง
ตัวไหนนะครับ หมุนตัวไหนนะครับ
คุณ
ตัวไหนครับ
คงมัน แต่ปิดบังไว้ ได้ไม่กี่วัน ใจก็สั่งให้มาหา มาบอกว่าผมใจแตก เก็บรักคุณจนแทบจะบ้าตายไม่ได้หลอก บอกจากหัวใจช่วยกันหน่อย รักตอบได้ไหม ก็เพราะว่ารักคุณ
น้ำสิงครับ อืม
คุณนี่มันบ้าจริงๆเลย
เอ่อนี่ตกลงน้องนิ้งเนี่ย ยกโทษให้ผมแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
อ้าวโถโถโถนี่ก็ ก็ผมขอโทษแล้วไงอะ แล้วผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกอะนะ นะ นะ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 ยกโทษให้ผมเถอะนะ นะนะนะดีกันนะ
นี่นี่นี่
นะ
ไม่ นี่คุณจะบ้าเหรอ
ว่าไง
อะไร ฉันยกโทษให้คุณก็ได้
ในที่สุดคุณก็ยกโทษให้ผมรู้ไหมครับว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในหลักสูตรของ เอฟ บี ไอ
จริงเหรอ
จริงสิครับ เพราะว่าเวลาที่สถานการณ์มันตึงเครียดเนี่ย เราต้องแก้ไขให้มันผ่อนคลาย
หมายความว่าเวลาคุณจับผู้ร้ายอ่ะคุณก็ต้องแก้ผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะกับผู้ร้าย ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นแหละครับ
ทำไมต้องเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นผู้ชายมันก็ไม่สนใจเราสิครับเขาเรียกว่ายุทธวิธีเบี่ยงเบนความสนใจ
ฉันว่านะคุณน่ะไม่น่าเป็นตำรวจเลยนะ ไปเล่นตลกอ่ะน่าจะรุ่งกว่า
แล้วคุณชอบไหมล่ะ
ชอบอะไร
ก็ ชอบผมบ้างไหมล่ะ ว่าไงครับ
บอกจางๆกับสายลมตอนเช้าเช้า ปล่อยใจเหงาให้ล่องลอยคิดถึงเธอ
จะบ้าเหรอคุณ
เดี๋ยวสิครับน้องนิ้งโธ่น้องนิ้ง
อยากให้รู้ว่าเป็นห่วงเธอเสมอ
น้องนิ้ง
แม้ยามห่างกัน เก็บใจไว้รอคอยเพียงรักนี้ เท่าที่มีจะให้เธอทั้งหัวใจ อยากบอกเธอว่าเป็นสุขใจแค่ไหน เพราะเธอ เธอเป็นดังลม ลมหายใจเธอทำให้โลก ยังหมุนไป ส่องทางให้หัวใจ ประคองฉันก้าวไปโอบกอดไว้ให้ความรักความอุ่นใจ จากวัน นี้เธอเป็นทุกสิ่ง เป็นหลักพึ่งพิงพักกายแม้ยามอ่อนล้าครั้ง ใด ก็มีเธอ ไอ รักอุ่น อบอุ่นในใจ สองเรา อยากบอกให้รู้ บอกเธอวันนี้ โชคดีที่รักเธอ อยากบอกให้รู้ บอกเธอวันนี้ โชคดีเหลือเกิน
โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยครับหัวหน้าสายสืบ
ยินดีด้วยครับท่านรองสารวัตร
โอ้
ผู้กองเนี่ยกลับมาใส่เครื่องแบบอีกครั้งก็ยังเท่เหมือนเดิมนะครับ
สุดยอดเลย
นี่ อ้วบอกพวกอุ้ยกันแล้วไง ว่าอ้วเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นตำรวจ แหม พอใส่เครื่องแบบแล้วเนี่ย มันรู้สึกมีพลังเจ้ากลไง เอาล่ะ อ้วต้องไปแล้วไม่อยากคุยพูดเรื่องนานเดี๋ยวท่านสารวัตรจะรอ เพิ่งเริ่มงานใหม่ด้วย
โชคดีนะครับผู้กอง
ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอบใจ
แม่ ไอ้ขาว ผู้กองนี่เท่จริงว่ะ
เออเนอะ เฮ้ยไอ้เขียว แต่ข้าไม่เห็นคำสั่งเรียกตัวผู้กองกลับไปทำงานเลยนะเว้ย
เฮ้ย เขาว่าสารวัตรจุ๊บเนี่ยคงใช้เส้นยัดผู้กองกลับเข้าไปมากกว่าว่ะ
ใช้เส้นเหรอ
อืม
เป็นไปได้เว้ย
เออเป็นไง ปริยาครับ
เชิญ เชิญ
สวัสดีครับสารวัตรผมร้อยตำรวจเอกชาติชายพุ่มด้วงรายงานตัวครับผม ผมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับผม
ใครบอกให้ลื้อแต่งเครื่องแบบตำรวจมา
อ้าว แม่ตำรวจแล้วให้แต่งอะไรล่ะครับ โอ้ นี่สารวัตรจะให้ผมไปทำงานสืบสวนนอกเครื่องแบบเหรอครับโอ้ยขอบคุณมากครับสารวัตร
เดี๋ยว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 ชาติชายหรือว่าเวลานี้นะ ลือเนี่ยเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะนะ
เข้าใจผิดเข้าใจผิดเรื่องอะไรครับ
ก็ที่อ้วบอกว่าอ้วหางานให้ลือได้แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ลือกลับมาเป็นตำรวจหรอกนะ
อ้าว ไม่เป็นตำรวจแล้วให้ทำอะไรล่ะครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เฮ้ย มันยามนี่ครับ
ค้นจนเจอสืบตามหาจนเจอ